กองกำลังรักษาความสงบร่วมกับเจ้าหน้าที่ตชดนะฮะและก็ฝ่ายปกครองร่วม นะฮะตรวจสอบการลักลอบดูดทรายนะฮะในลำน้ำโขงเป็นประจำนะฮะซึ่งส่งผลกระทบอาณาเขตชายแดนครับ นายอนุรักษ์ไทยตรงในอำเภอท่าบ่อนะฮะ ร้อยตรีสังเวียนแสนพลูนะครับรองผู้บังคับกองร้อยรักษาความสงบที่หนึ่งนะฮะร้อยตำรวจตรีประยูรแสงนาหน่วยเฉพาะกิจที่ตชดสองสี่พร้อมด้วยกำลังจำนวนหนึ่งนะครับเข้าตรวจสอบนะฮะการลักลอบดูดหินทรายแม่น้ำโขงในเขตบ้านดอนน้อยตำบลโพนสาอำเภอท่าบ่อหนองคายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทหารได้รับการร้องเรียนว่ามีการลักลอบดูดหินทรายบริเวณดอนแตงนะครับหรือว่าดอนต่ำซึ่งลึกเข้ามาในเขตแดนไทยนะครับจากการตรวจสอบพบเรือดูดทรายจำนวนสองลำนะฮะ จอดลอยกำลังทำการดูดหินทรายอยู่ในบริเวณหัวดอนแตงนะฮะหรือว่าดอนต่ำลึกเข้ามาในเขตแดนไทยจริงนะครับเจ้าหน้าที่จึงได้ส่งสัญญาณด้วยการโบกมือให้หยุดแต่เรือทั้งสองลำยังคงดำเนินการขุด หินทรายตามปกตินะครับเมื่อหินทรายเต็มลำแล้วเรือก็ขยับไปเทียบท่าที่ฝั่งสปป.ลาวนะครับเมื่อถ่ายเทหินทรายออกหมดแล้วเรือทั้งสองลำก็กลับมาดูดทรายบริเวณดังกล่าวอีกโดยไม่เกรงต่อสายตาเจ้าหน้าที่ที่ยืนดูอยู่นะฮะ ทางด้านนายอนุรักษ์ไทยตรงในอำเภอท่าบ่อกล่าวว่าปัญหาดังกล่าวนี้ฮะเกิดขึ้นหลายครั้งทีเดียวฮะถึงแม้จะมีการตกลงกันระหว่างทั้งสองฝ่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้ามมาดูดทรายในช่วงหรือว่าในห้วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมเนื่องจากเป็นฤดูน้ำหลากซึ่งจะส่งผลให้ตลิ่งเกิดการพังเสียหายนะครับซึ่งอยากให้ทหารเนี่ยเรียกเจ้าของเรือซึ่งเป็นคนไทยนะฮะที่ได้ไปสัมปทานในประเทศเพื่อนบ้านนำมาทำนำมาทำความเข้าใจนะครับถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นด้วย ส่วนทางด้านนายทองทาศรีหาบุตรนะผู้ใหญ่บ้านดอนน้อยตำบลพลสานะฮะอำเภอท่าบ่อก็กล่าวว่า พื้นที่ที่เรือทั้งสองลำเข้ามาดูดหินทรายเนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่ของไทยครับและมีการลักลอบเข้ามาดูดเป็นประจำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะไม่มีมาตรการออกมาส่งผลให้พื้นที่ หัวดอนแตงนะฮะหรือว่าดอนต่ำเนี่ยเสียหายและเกิดการพังทลายของตลิ่งได้ด้วยนะท่านผู้ชมครับ